ดังนั้นถ้าเราจะเดินในชัยชนะเนี่ยเราต้องตระหนักถึงการเรียกว่าไง ระบุตัวตนร่วมกับพระเยซูในทุกขั้นตอนของการไถ่ เราต้องเข้าใจชีวิตของกระบวนการบนไม้กางเขนที่มันจะออกฤทธิ์ในชีวิตของเราอย่างไร ในทุกขั้นตอนของการไถ่นั้นเราอยู่ในพระเยซูคริสต์ เราอยู่ที่นั่นถูกต้องตามกฎหมายเรามีชัยเหนือมารเมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจมุมมองแบบนี้เนี่ยเราจะพัฒนาทัศนคติ และมุมมองชัยชนะของเราว่าโอ้ มันไม่ใช่พ่ายแพ้นะ มันเป็นความแตกต่างของการต่อสู้ไม่ใช่เพื่อแย่งสิทธิ์ แต่เป็นการอ้างสิทธิ์เท่านั้น และดำเนินตามสิทธิ์นั้น เข้าใจไหม <coughs> มันเป็นความแตกต่างในการต่อสู้ไม่ใช่เพื่อการแย่งสิทธิ์ สิ่งที่พระเยซูทำคือเรามีชัยชนะแล้ว ดังนั้นเวลาปัญหามาสิ่งต่างเราบอกว่าเราชนะแล้วครับ ความพ่ายแพ้ถอยไป เราชนะแล้ว